แบ่งกัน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 
ไม่จะลูก
เอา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 
มันจะของเต้พี่ มันจะของเต้ครับ ผมมีคนที่หลายเลย โอเค นี่ครับ พี่ไปที่นี่ฟอง พี่ผมจะหายใจออก
เหมือนกันครับผม
นะเดี๋ยว จะเก็บไปพนักงานสอบสวน
ครับ
ผู้กองเดี๋ยวก็ต่ำสูงม้ามันก็
มีซานะสรุปมีซานะ
ครับผม
โอเค มีตังค์อยู่แค่นี้ แล้วก็ลูกแบงกันอยู่ไหน
แอร์ล็อก เออ หมายเลขทะเบียน ฮะ สอบริษีกันล้านหน่อร้อง
ไม่ค่อยหาเรื่องคนเยอะ
ผมสู้คนไม่เป็น
เอ้า โอ้เราไม่ค่อยหาเรื่องคนแล้วเรามาป้องกันตัวทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้อะกลัวมีผีบ้ามีอะไรมีมีดฟันคอผมผมทำยังไงผมก็ตาย
อ๋อโกผีบ้า
ใช่ผีบ้าบ้านผมโคตรเยอะเลยอะ มีแต่คนดูดม้ากลางวันก็แก่เสี้ยเดินน่ะมันถือไม้ถือดาบอะไรมา บางคนก็ลำดาบใส่เสี้ยบางระจันลำดาบไปลำดาบมาผมก็กลัวพี่
อืม
ไม่ใช่เราลำซะเองนะ
ไม่เอาผมอย่างนั้นผมกลัวเลยอะ
เขาเขาดูดมาแต่เราดูดกัญชาใช่ไหม
ใช่ม้าผมเห็นตัวอย่างมาเยอะแล้วผมก็เลยไม่เคยผมก็เลยไม่เคยกล้าดูดไม่เคยดูดเลยเพราะว่าพ่อแม่ผมสอนมาอย่างนี้ เองห้ามดูดนะถ้าเองดูดเองต้องเข้าบ้านอย่างนี้เลย
อ่า
ผมว่า
บ้านบ้านเราอยู่ที่ไหนเนี่ยท่าวังผา
ครับบ้านเมืองใต้
บ้านอะไรนะ
บ้านมงใต้
บ้านม่วงใต้
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ยังยังยังมีเสพอยู่ไหม
และ
เดี๋ยวนี้แถวบ้านยังมีเสพอยู่ไหม
เสร็จอะไร
มีมีเสพมีมีดูดยาอยู่ไหม
ไม่มีครับผมเอามาเวียงหมดแล้วครับ
อ๋อเขาหนีเข้าเข้าเมืองหมดเลย
เอาผมอยู่บ้านแม่ค้นหายหมดแหละ
อ๋อ นอน
นอนแล้ว มันมันเพลินมันอยากง่วงอะอยู่ตอนเย็นไปเลยแหละ เล่นเกมอะไรเพลินเล่นเกมเหนื่อยก็นอนเหนื่อยก็นอนไป
ล่าสุด สารพวกอ่ะเดี๋ยว
แล้วตะกี้เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้ผมจะมาหาหอเพื่อนเพื่อนมาเช่าหออยู่แถวนี้แหละแล้วผมจำชื่อหอไม่ได้ก็วนไปวนมาวนไปวนมา หอไหนว่า ก็มาเจอตำรวจพี่ตำรวจนี่พอดี ว่าผมรถผมเลยใส่ท่อด้วยผมตกใจผมบิดหนี บิดหนีออกซอยมา
อ่า
ขี่ไปสักพักจะโค้งไปอีกซอยหนึ่งรถเก๋ง ออกซอยมาพอดี อมรถเก๋งเลย ตกใจ
แล้วแล้วเราพกปืนมาทำไมอ่ะ
ผมเอามาซ่อมครับ
เอามาซ่อม ซ่อมที่เพื่อนเพื่อนมีปืนเหรอ
ไม่มีครับผมเพราะเพื่อนผมเป็นช่างยนต์ครับมาอยากมาอยากอ่านอยากน้ำมันโซเน็กอะไรเนี่ย
อ๋อ แล้วกระสุนเราไปดัดแปลงทำไมเนี่ย
เขาให้ผมมาอย่างนี้เลยครับ
อ๋อซื้อมาใช่ไหม เท่าไหร่เนี่ย
หมื่น
หมื่นหนึ่งซื้อต่อจากใครเนี่ย
เพื่อนอยู่กรุงเทพชลบุรีครับเป็นคนน่านนี่แหละแต่อยู่ชลบุรีชื่อประจักษ์
อ๋อ เหตุการณ์เป็นยังไงครับตอนนั้น
เหตุการณ์ ตอนนั้น ผมจอดรถอยู่ที่ร้านกาแฟ รอมาตั้งวันสี่สิบสาม พอดีผมสังเกตรถคันนี้ว่า เขาขับวนไปวนมา ผมก็เลยสงสัยเอ๊ะแล้วก็จะมาทำอะไรก็เลยเห็นเข้าไปในซอยแล้วออกมาแล้วก็เข้าไปอีกรอบนึง ผมก็เลยตามเข้าไปตามเข้าไปก็ คือจะลักษณะจะบอกให้เขาหยุดแต่เขาไม่หยุด เขาก็บิดออกมาผมก็คิดว่าเออน่าจะออกไปปากซอยน่าจะคาดกันแล้ว แต่ว่าเขาก็ไปชนกับรถคันนั้น แล้วก็ผมก็รีบเข้าไประงับเหตุ ปรากฏว่าไอ้น้องเนี่ยมันจะ บิดรถหนี เมื่อเมื่อเมื่อเขาคล่อมรถได้เขาจะจะหนีไงผมก็เลยได้ทำการควบคุมตัวเขาไว้ ระหว่างนั้นก็มีพลเมืองดี อ่าที่น้องที่เขาแบกของนะเขาผ่านมาพอดีก็เลย ขอร้องให้เขาช่วยตำรวจ เขาก็ลงมาช่วยช่วยช่วยทำการล็อกผมก็ได้บันทึกภาพไว้ ระหว่างนั้นอ่าผมก็ยังไม่ทราบว่าเขามีมีดแล้วก็มีอาวุธอยู่ในตัว สิ่งที่อาวุธนะนะที่เป็นปืนนั้นนะ ก็เลย อ่า เรียกกำลังเสริมมาเพิ่ม เราก็ได้ทำการค้นตัวก็ได้อาวุธปืนแบงกัน แล้วก็อาวุธมีด แล้วก็ชุดสองศูนย์ก็นำมาบันทึกที่ สภ.แล้วก็ส่งตัวพนักงานสอบสวนต่อไปครับ
ครับขอบคุณครับ